สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้เราอยู่กันที่ราชมังคลากีฬาสถาน1วันครับพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับจะเป็นวันที่รวมนักเตะซุปเปอร์สตาร์มากที่สุดในจักรวาลฉะนั้นวันนี้ ผมจะไปถามผู้เล่นนะครับทางด้านของสีขาวรวมไปถึงสีน้ำเงินว่าช็อตเด็ด ที่เขาจะนำมาพิชิตอีกทีมหนึ่งนั้นจะเป็นอะไรแล้วถ้าดีใจในฝันที่เขาอยากจะจัดไปมากที่สุดคืออะไร จัดไป ทีมผมนี่ซุปตาร์เยอะจริงๆ
ธรรมดาครับ
แต่ผมไม่เคยเห็นคุณในลุคนี้เลยนะฮะเจมส์จีฮะ
ครับ
ลุคนี้ดูน่ารักนะฮะ
ครับดูหน้าเหนื่อยตอนนี้ครับ
ดูหน้าเหนื่อยน่ารักหน้าเหนื่อย
ครับเมื่อกี้ลงไปวิ่งแค่5 นาทีเองครับ
แต่ผมบอกเลยฮะว่าช็อตเด็ดของทีมน้ำเงินเราคืออะไรฮะ
ครับตอนนี้ช็อตผมนี่เลย
อะไรฮะ
รองเท้าสวยครับ
โอ้ยแม่เราดูรองเท้าทีมเราดิฮะ
โอ้โหเป็นไงครับ
โอ้โหนี่
นี่เนมาครับเนมา
เนมาเจมาเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเป็นเนมาเลี้ยงมาจากหลังครับกระชากไป2 ทีครับ
ครับผมกันเลยครับ
ออกจากสนามเลยครับ กระชาก
<laughs> จงใจจะมาพัก
ใจไกลไกลไปหน่อยครับ
ถ้าดีใจที่เจมส์จัดไปคืออะไรยิงเข้าดีใจท่าอะไร
ยิงปุ้งปุ้งเขา ดู
หยามนิดนึงหยามนิดนึง
เราแบบเราไม่ดีใจเวอร์เลยครับแล้วก็แบบแค่นี้พอเห็นไหม
เพราะว่า
ทรง
ส่งสารให้ทีมขาวมาหน่อยดิ
ทีมขาวเฉยๆครับนี่ดูวิธีการเล่นของเราวันนี้ก็รู้ไปแล้วว่าทีมน้ำเงินชนะแน่นอนครับ
เป็นไง นะเนมาเจมส์จีก็มาจัดไป
ครับ ครับ
thank you ครับ
ครับ
น้องรัก
ครับผม
ทีเด็ดสีน้ำเงินเราคืออะไรช็อตเด็ดเราคืออะไร
ทีเด็ด ช็อตเด็ดคือ พวกเรา ฟิตมาก
ครับ <laughs> นี่แค่วอร์ม <laughs> ฟิตมากฟิตมาก
นี่แค่วอร์มนะครับผม คือช็อตเด็ดไม่เท่าไหร่แต่คิดท่าดีใจไปแล้วพี่
ถ้าดีใจที่อยากจัดไป คริสเตียโน
คริสเตียโน่ครับ
โรนัลโดคือฟิตไม่ฟิตดูไหมคุณผู้ชมครับอากาศเนี่ยนะฮะก็โคตรละร้อนเลยนะฮะแต่เขาใส่เสื้ออีกชั้นหนึ่งครับนี่คือความฟิตของสีน้ำเงินฝากอะไรขู่สีขาวหน่อยดิ
ครับผม <laughs> ครับ ฮะ ปีนี้พวกเราจะเอาแชมป์ครับผม
นะ
เรียบร้อย
และแชมป์มันอยู่แค่เอื้อมครับเพราะยืนอยู่ตรงนี้ครับเอ้ย
ดูจ้ะ อยู่นี่ฮะ
ตะกี้กัน
ครับผมสวัสดีครับ
จัดไป
ส่วนที่ฟิตแล้วก็น่าชื่นชมไม่แพ้นักฟุตบอลเลยนะครับก็คือแฟนๆของช่อง 3 โอ้โห เมื่อวานนี้มีตั้งแต่เด็กๆนะฮะถึงคุณยายคุณย่าอายุ 70 กว่าเนี่ยนะครับ ซึ่งแม้จะไม่ได้เข้ามาชมการซ้อมเมื่อวานนี้ แต่ก็มารอให้กำลังใจพวกเราหน้าสนามนะครับ ตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 2 ทุ่ม โอ้โห พวกคุณคือพลังให้พวกเราทำสิ่งดีๆ จริง ๆ ครับ และพรุ่งนี้นะครับวันจริงใครที่อยากได้ตั๋วที่ดีที่สุด บัตรฝั่งมีหลังคานะครับ รวมไปถึงรางวัล Exclusive เช่น เสื้อที่นักฟุตบอลจะใส่ลงแข่งนะฮะ พรุ่งนี้ 11 โมงนิด ๆ ครับ เตรียมพบกับทีมช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ได้บนเวทีหน้าสนามราชมังคลา พรุ่งนี้จัดหนักจัดไป